มีเรื่องราวน่าจับตาล่าสุดนะคะ ที่เกียวโดนิวส์มีรายงานว่าบริษัทญี่ปุ่น ถอนตัวไม่เข้าร่วมโครงการรถไฟความเร็วสูงมาเลเซียสิงคโปร์ บอกว่าเสี่ยงเกินไป หากไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลมาเลเซีย โดยรัฐบาลและแหล่งข่าวของบริษัทได้รายงานว่าบริษัทต่างๆ รวมถึงบริษัท East Japan Railway ต่างหวังว่าจะใช้ระบบรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นของญี่ปุ่นในโครงการนี้ แต่พวกเขาตัดสินใจว่ามันจะมีความเสี่ยงเกินไป หากไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลมาเลเซีย ซึ่งการถอนตัวในครั้งนี้อาจจะทำให้ธุรกิจของจีนที่เป็นคู่แข่งสามารถเสริมความแข็งแกร่งในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในเอเชียตะวันออก หลังจากที่พวกเขาสร้างทางรถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซียเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำลังสร้างอีกแห่งในประเทศไทย โดยอีกไม่นานจะครบกำหนดเวลาในการยื่นเสนอราคาที่รัฐบาลมาเลเซียเริ่มเรียกร้องการประมูลในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งโครงการนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณ หนึ่งแสนล้านริงกิต หรือ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ แต่รัฐบาลมาเลเซียตั้งใจที่จะส่งเสริมโครงการนี้ผ่านการจัดหาเงินทุนภาคเอกชน แทนที่จะใช้การใช้จ่ายของรัฐบาล หรือขยายการค้ำประกันหนี้ โดยแหล่งข่าวนั้นได้รายงานว่าในขณะที่บริษัทญี่ปุ่นกำลังจะถอนตัว บริษัทในท้องถิ่นหลายแห่งก็วางแผนที่จะร่วมมือกับบริษัทจีนและยุโรปเพื่อยื่นประมูลในครั้งนี้ โดยรัฐบาลมาเลเซียจะเริ่มการเจรจาอย่างเต็มรูปแบบกับรัฐบาลของสิงคโปร์ในปลายปีนี้อย่างเร็วที่สุด ซึ่งรัฐบาลมาเลเซียและสิงคโปร์เริ่มบรรลุข้อตกลงพื้นฐานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโครงการนี้ ซึ่งเรียกร้องให้มีการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ความยาว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ที่จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางระหว่างกัวลาลัมเปอร์และนครรัฐให้เหลือเพียง เก้าสิบ นาทีเท่านั้น เมื่อเทียบกับเส้นทางเดิมที่เดินทางโดยรถยนต์กว่า สี่ ชั่วโมง โดยบริษัท East Japan Railway และบริษัทการค้ารายใหญ่อย่างซูมิโตโมได้แสดงความสนใจในการเข้าร่วมโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเคอิอิชิ อิชิกิ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นในขณะนั้นได้นำเสนอระบบชินคันเซ็นแก่เจ้าหน้าที่รัฐบาลมาเลเซียในระหว่างการเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มูยิดดิน ยัสซิน ได้ยกเลิกโครงการนี้ไป เนื่องจากความกังวลเรื่องภาระทางการเงิน ก่อนที่รัฐบาลชุดปัจจุบันของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมจะรื้อฟื้นโครงการอย่างเป็นทางการขึ้นมาใหม่ และสำหรับในประเทศไทยนั้น ต้องมีการย้ายสถานีรถไฟกุดจิกที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี เนื่องมาจากขวางเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีน โดยต้องโยกไปไว้ฝั่งตรงข้าม โดยที่สถานีรถไฟกุดจิก ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ดอกเตอร์ภัทรพลบัญชาจารุรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิก พร้อมตัวแทนภาคประชาชน เดินทางมาดูทีมช่างจากจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการย้ายอาคารสถานีรถไฟเก่าที่ต้องถูกรื้อถอนตามแผนพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคกรุงเทพหนองคายระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา โดยมีวิศวกรโยธาของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ในฐานะผู้รับจ้างงานสัญญาที่ สามถึงสี่ งานโยธาช่วงลำตะคองสีคิ้ว และกุดจิกโคกรวด มูลค่างาน เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ได้มาควบคุมการย้ายอาคารไม้สูงสองชั้น มีความยาว หก เมตร กว้าง สี่ เมตร ซึ่งการเริ่มต้น เริ่มจากรื้อถอนแยกชิ้นส่วนที่ทรุดโทรมตามสภาพการใช้งานที่นานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และมัดกับโครงเหล็กอย่างระมัดระวัง จากนั้นใช้แยกมือดีดขึ้นมาวางบนแท่งเหล็กกลม ก่อนจะใช้รอกค่อยๆดึงตัวอาคารมาที่จุดใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม มีระยะห่างประมาณ สามสิบ เมตร โดยใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง ภารกิจก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยคุณสุนันทาชายสำริดกุล อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น กล่าวว่ามีความผูกพันกับสถานีกุดจิก มาตั้งแต่รับราชการครู ยุคสมัยกว่า ห้าสิบ ปี การคมนาคมมีเพียงรถไฟเชื่อมต่อระหว่างตัวอำเภอและจังหวัด ซึ่งเธอและครอบครัวได้ใช้บริการรถไฟในการเดินทางเป็นหลัก และนั่งรถไฟไอน้ำและรถจักรดีเซลไปที่สถานีสูงเนิน และสถานีนครราชสีมาเป็นประจำ รู้สึกเสียดายและเสียใจ แต่เข้าใจว่าบ้านเมืองต้องพัฒนาและมีความเปลี่ยนแปลง โดยดอกเตอร์ภัทรพล กล่าวว่าสถานีรถไฟกุดจิก มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทย ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง และมีความจำเป็นต้องย้ายออกจากแนวเขต โดยชาวกุดจิกมีความผูกพันกับสถานี และรู้สึกเสียดาย จึงขอให้รถไฟไทย อนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ ย้ายอาคารสถานีมายังพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ในอนาคตจะพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น จัดแสดงนิทรรศการภาพและข้อมูลประวัติศาสตร์ โดยสำหรับความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูง และโครงการในสัญญาที่อยู่ระหว่างรอลงนาม รวมถึงเร่งรัดให้การรถไฟแห่งประเทศไทย พิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหา ข้อร้องเรียนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในสัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วยความละเอียดรอบคอบ โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทาง สอง ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร งานโยธาจาก สิบสี่ สัญญา ก่อสร้างเสร็จแล้ว สอง สัญญา และอยู่ระหว่างก่อสร้าง สิบ สัญญา และอยู่ระหว่างจัดซื้อจัดจ้างอีก สอง สัญญา คาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญา เพื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้างโยธาได้ทั้งหมด จำนวน สิบสี่ สัญญา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปัจจุบันความก้าวหน้าโดยรวมร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ปัจจุบันได้ออกแบบงานโยธาแล้วเสร็จ โดยได้มีการเร่งรัดให้การรถไฟแห่งประเทศไทย นำส่งรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้สำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเสนอคณะกรรมการรถไฟไทย อนุมัติ ก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีตามขั้นตอนต่อไปนอกจากนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านการรถไฟระหว่างไทยจีนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งจะมีการร่วมหารือกับฝ่ายจีนอย่างใกล้ชิด เพื่อหาข้อสรุปการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ความคืบหน้าของโครงการ และแนวทางขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน เพื่อให้โครงการรถไฟความเร็วสูงแล้วเสร็จโดยเร็ว สามารถรองรับการใช้งานของประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพต่อไปและล่าสุดทางการจีนได้รายงานว่าบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีน รายงานว่าความยาวทั้งหมดของทางรถไฟความเร็วสูงที่เปิดใช้งานในจีนนั้นสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร นับถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม โดยจีนนั้นได้เปิดใช้งานทางรถไฟใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมด สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเป็นทางรถไฟความเร็วสูง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร ซึ่งความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างพื้นฐานทางรางในจีนปี สองพันยี่สิบสาม ประกอบด้วยโครงการทางรถไฟที่ก่อสร้างเสร็จสิ้น และเปิดใช้งาน สามสิบสี่ โครงการ การเปิดใช้งานสถานีรถไฟอีก หนึ่งร้อยสอง แห่ง และการเดินหน้าก่อสร้างโครงการทางรถไฟจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง โครงการ